สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าข่อยก็สบายดีอยู่ข่อยไปช้อปปิ้งมาเนี่ยจ้าเห็นบ่ เต็มเลย สิเปิดร้านอัน gift shop ได้แล้วมันบ่มันเดินไม่ร้าน gift shop บ่ คันข่อยบ่พิจารณาข่อยเด้อ <laughs> ร้าน gift shop ว่าซั่นเดี๋ยวแต่เธอเนาะจ้าเนาะเว้าไป <laughs> เดี๋ยวขอเวลาตั้งกล้องแค่ข้าวเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวนางงาม18มงกุฎสิปรากฏโตวได้บาทนี่ จ้าเอ๊ะพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าอยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจึงหนีหน้ามา เบื่อต้องทนทำนาจึงจากมาไม่สนใจ ใคร จะเตือนเหมือนคำเยือนย่อ สวัสดีจ้าพี่น้องสุขสุขคนสบายดีกันบ่จ้าข่อยก็สบายดีอยู่ ไปช้อปปิ้งมานี่มาช่วยข่อยเก็บของได้จ้ามาได้อย่างมาเนี่ยเดี๋ยวจะพูดได้อย่างมาอ้างพวกเจ้าเนี่ยหลายอย่างพี่น้องได้หลายอย่างอ้างอันนี้ก่อน V8 น้ำมะเขือเทศน้ำมะเขือเทศปั่นนะจ๊ะเนาะใช้ตู้เย็นเลยนะจ๊ะเนาะอันดับแรกก็ตู้เย็นก่อนจะอีหยังเป็นอีหยังเลยจ้ะก็ซื้อมาเพิ่มคือเก่าโอ้ยเงินหลายพี่น้อง โอ้ยตายตายมันสิมีหม่องไหวบ่ล่ะ ตู้เย็นข่อยอะ แล้วแต่เธอนะจ๊ะ เดี๋ยวขอจัดตู้จัดข้าวก่อน จัดตู้ก่อนเด้อจ้าเด้อพี่น้องสุขุสุขคนพี่น้องปองปายพวกเจ้าได้หยังกิน พวกเจ้าได้หยังกินเที่ยงแม่จ๊ะ เมียว พวกเจ้าได้หยังกินเที่ยง คอยกะที่ตำบักฮุงได้บ้าน ตำบักฮุงตำบักฮุงอาหารประจำตระกูล นั่นก็จ้ะ อาหารประจำตระกูลก็คือตำบักฮุง <laughs> เดี๋ยวไปเอานี่ มายัดใส่นี่ก่อนมาจ้ะเนาะ อีหยังเป็นอีหยังเออตายตาย พี่น้องจ๋าเห็นบ่ข้าวเดียว จ้ะเลือดสแมนแกนวะ สุดยอดเลยเสียเอานมใส่ไปดิใส่ นมเยอะๆยาชมพูใส่นมเยอะๆเห็นป่ะจ้ะ <laughs> แล้วจะเธอ เห็นป่ะนี่ มันบอกเล่นให้จ้าบอกอีหลีนี่ใส่นมเยอะๆเห็นป่ะเย็ดผู้มากินนมเห็นป่ะจ้ะ ซื้อมา4 กล่อง นี่ใส่ไปเลยใส่ตู้ไปเลย นี่เห็นป่ะ มาจัดของซอยข่อยแน่จ้า พากันขี่ข้านหลายพวกเจ้าน่ะ ขี่ข้านค่ะเมื่อเท่าไรมานี่เมื่อประมาณ500 กว่าดอลลาร์500 กว่าดอลลาร์500 กว่าดอลลาร์แต่ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ล่ะเครื่องคิดเลขของอยู่ใช่ล่ะ เดี๋ยวนี้มันขึ้นแล้วประมาณ27บาทไทยล่ะ1ดอลลาร์เอาที่27บาทไทยเลยเห็นปะมันขึ้นขึ้นขึ้นลงลงกะ25 26 27อยู่ประมาณเนี่ยจ้ะสมัยก่อนนั่น30 32สมัยก่อนนี่สุดยอดสมัยนี้ บ่ทาเลยอันนี้ไปร้านโคไปร้าน LD ไปร้านเอเชีย เขาร้านเอเชียสองหม่องสิไปซื้อปูมามาตำบักฮุงปูมาบ่มี ก็เลยบ่ได้จ่อยเห็นบ่ที่เฉพาะร้าน อิหยังก็ล่ะโคบ่โคเหมิด148ดอลลาร์60เซนต์นะ โคบ่ห่างว่าเลย148ดอลลาร์60เซนต์ว่าเฉพาะโคได้นี่จ้ะเฉพาะโค โคก็คือโคนั่นแหละจ้ะโคก็คือโคนั่นแหละจ้ะ ทำไมบ้านเฮาก็สิเป็น แมคโครเนาะแมคโครบิ๊กซีโรบินสันนั่นเนาะจ้ะเห็นปะ เห็นปะจ้ะเคยซื้อ ผงซักผ้ามา ผงซักผ้าอันนี้ซักมืออันนี้ซักมือแล้วก็มีแบบนี้เอาไว้ซักเครื่อง ไว้ซักเครื่องไว้ซักผ้าห่มผ้าปูที่นอนอันนี้ซักมือก็คือพวกกางเกงพวกเสื้อผ้าพวกสุยางสุแนวแล้วแต่เอาไปไว้ก่อน โอ้เอาไว้นี่ก่อนนะจ๊ะเนาะ ไว้นี่ก่อนนะจ๊ะ กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้าถึงได้สะได้สวย บ้านน้องใจลำใจรวยกินแต่กุ้งแต่หอย เก็บผักตักน้ำตามประสา คนป่าคนดอย แล้วแต่เธอเนาะจ้ะเนาะยายจะพูดแล้วแต่เธอ เอาคนของออกกันมันจะฟอดมันแล้วง่ายดอกอันนี้นมไม่หล่ะว่าเป็นนมหรอกจ้ะ เป็นน้ำผลไม้ juice apple juice apple juice แม่นบ่จ้ะบ้านเขาก็ apple juice นั่นแหละจ้ะน้ำแอปเปิลนั่นแหละจ้ะบ่ว่าง่ายบ้านเขาแม่จ้ะนี่น้ำแอปเปิลว่ามันง่ายๆเนาะจ้ะเนาะเอามาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปไว้ข้างหลังเลยจ้ะเด้อ นี่บิสกิตอันนี้แซ่บนี่นะ มาไว้กินเวลามีปาร์ตี้ ยังคนใหญ่กับอีหลานเขาจะกินปาร์ตี้เมื่อวานนี่แหละจ้ะบ่อย่างละนิดอย่างละน้อยนะจ๊ะเนาะปาร์ตี้อันนี้Chicken KF Chicken KF จักบาทนี่ บ่มีราคาเลยตัวนี้ ลืมบ่แม่นลืมดอกบ่มีราคาติดบ่ นี่ อีหลาก็พ่อใหญ่มากินก็ข่อยบ่กิน มีอันนี้เป็นสะโพกหมู สะโพกโดกดากหมูนะ นี่เขาสิมาไว้เฮ็ดน้ำตกหรือมาไว้เฮ็ดอัน pork chop นะจ๊ะเขาสิเอามาไว้เฮ็ด pork chop แต่ว่าเขาสิเอาไว้นี่ก่อนเอ๊ะใส่ช่องฟิตได้บ่เดี๋ยวเพิ่ง คันใส่บ่ได้ก็สิไปใส่ข้างหลังเอานะจ๊ะเนาะ ใส่ข้างหลังเอานะจ๊ะ นี่ก็จะยัดเข้าไปนี่ก่อนยัดก็ได้อยู่เด้ เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ได้แล้วเห็นบ่ อันนี้บ่แยกจ้ะอันนี้บ่แยกแต่ว่าอันนี้แยกอยู่อันนี้แยกอันนี้เอาไว้ใส่แยกเอาไว้นี่ แล้วก็โค้กพ่อใหญ่โค้กโค้กได้มันเป็นสากโค้กโคลาโค้กโค้กโคลาเห็นบ่เห็นบ่โค้กโคลาเห็นบ่ว่าเป็นโค้กโคลาล่าเลยว่าเอาไว้นี่ นี่แล้วกันเนาะ แล้วก็สต๊อกสต๊อกก็คือน้ำซุปไก่สต๊อกไก่เห็นบ่สต๊อกไก่น้ำซุปไก่ซื้อมาจากอัน ซื้อมา4อัน4หรือ5ก็คิดว่า5นะมันหายไปไหนอันหมูนี่ สต๊อกไก่ เมื่อเห็นน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปน้ำแกงน้ำอะไรอย่างก็แล้วแต่เธอนะจ๊ะเนาะ อันนี้โซดา โซดาพ่อใหญ่ โซดาพ่อใหญ่ เอาถุงนี้ก่อน แล้วก็ ว่าอันนี้เห็ดบ่เป็น พยายามเฮ็ดแล้วเฮ็ดบ่ได้ก็เลยซื้อกินเอาเนาะจ้ะเนาะแฟนคลับว่าเฮ็ดง่ายได้ยายซั่นเฮ็ดง่ายอยู่สำหรับพวกเจ้าแต่ข่อยนี่มันเฮ็ดยาก ไปเอามาไว้กินนะจ๊ะไว้กินกับตำบักหุ่งไว้กินกับก๋วยเตี๋ยวหยังข่อยก็แล้วแต่เขาซื้อมา2ถุง แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนี่เห็นบ่เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นี่พ่อใหญ่มาก นี่พ่อใหญ่มากเส้นใหญ่ แล้วก็ ซื้ออันอิหยังก็ล่ะเขาเอิ้นอิหยังนี่ นี่ไหมเขาเอิ้นอิหยัง ปลาหมึกปลาหมึก มาไว้กิน มาไว้กินได้บ่แม่นว่ามาไว้ใส่ไว้ซอยได้จ้ะแล้วก็ pork bowl pork bowl ก็คือ pork bowl กับ chicken bowl อันนี้ ลูกชิ้นหมูอันนี้ลูกชิ้นไก่แซ่บ นะจะบอกให้ ใช้ช่องฟิตก่อนนะจ๊ะเนาะ ใช้ช่องฟิตก่อนช่องฟิตโดเรมอน ช่องฟิตโดเรมอนนะจ๊ะออกกำลังกายมามื้อเช้านี่ก็มา กลับมาหอดบ้านก็มาอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็ไปช้อปปิ้งนะจ๊ะมา ไปช้อปปิ้งอันนี้ใช่ นี่ใช้ช่องฟิตนี่เลย อันนี้ก็ใส่ถุงนี้ไว้ใส่ถุงนี้ไว้ก็ไปใส่ตู้เย็นข้างหลัง ใส่ตู้เย็นข้างหลังนะจ๊ะเนาะ ตู้เย็นข้างหลังเดี๋ยวค่อยมาแป๊บนึงนะจ๊ะเนาะ ใจมาแล้วจ้ะ <laughs> เร็วบ่แป๊บหนึ่งเร็วบ่ข้าวเดียว นี่ก็โซดาก็เก็บไว้นี่ ไปจัดของเร็วขนาดนะจ๊ะเนาะแล้วก็อันนี้ก็เอาไปใส่ข้างทึ่ง บ่ เปิดไฟเปิดไฟ กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้าถึงได้สาได้สวย บ้านน้องใจล่ำใจรวยกินแต่กุ้งแต่หอย เก็บผักจากน้ำตามภาษา คนป่าคนดอยเอิงเออ ไม่ว่าพี่น้อง กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่เอาไว้ใส่ไว้สอยนี่ใส่ง่ายขนาดนี้ เอาไปเก็บก่อน อันนี้ก็อาหารหมาดอกนี่อาหารหมา อาหารชีน่าเห็นป่ะอาหารชีน่า ชีน่าชีน่าเอามาไว้นี่ ชีน่าน้อย ชีน่าน้อย แม่จ๋า โอ้ เห็นบ่ง่ายบ่พี่น้อง ใช่ฟ้าบันดาลให้เธอเป็นคู่ของพี่ น้ำใจเธอนั้นช่างดี ถึงพี่จะปองน้องได้ เธอทั้งสองเปรียบเหมือนดังดวงดารา ควรแล้วที่เกี่ยวกิ่งฟ้าอย่าโน้มลงมาให้มองไม่ ไปเธอทั้งคู่ ไปอยู่ประตูสวรรค์ เดี๋ยวจะพูดผิดว่าแล้วแต่เธอ เดี๋ยวจะพูดมวนเดี๋ยวจะพูดมวนกุ๊บ เดี๋ยวพูดมวนอย่างเดียว ชื่อหอมแดงมานี่เห็นบ่ หอมแดงกับหอมขาว ซื้อมากินนะจ๊ะฉันถามว่าซื้อมาอย่างไรแต่ซื้อมาไม่กินเพราะว่าถ้ากินหอมกินหอมมันจะได้ผิวหอมผิวสวยแต่ว่าปากสิเหม็นเนี่ยจักหน่อยมากินหอม บ่เหม็นเลยจ้ะแปรงฟันแล้วก็ม้วนอย่างดีเห็นบ่ แปรงฟันด้วยอันนั้นแหม ด้วยยาดีที่แหม ยาดีที่แปรงฟันบ่มันสะอาดสะอ้านพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ได้บ่ปากเหม็น เห็นบ่พี่น้อง ได้หยังมาแน่บ่ เขาร้านเอเชียเท่านี้ล่ะผักข่อยแล้วปั่นขนมเส้นข่อยบ่ ขนมเส้นข่อยนี่ล่ะ rice stick rice stick บ่แม่นหนังสติ๊กเด้ rice stick เนาะ rice stick หมายถึงว่าถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิแม่นข้าวเหนียวเห็นบ่เพราะว่ามันเหนียวเด้เห็นบ่ stick มันคือเหนียวเห็นบ่ rice ก็คือข้าวก็ข้าวเหนียวเห็นบ่แต่ว่านี่เป็นขนมเส้นเห็นบ่ เขาแปลไปให้พวกเจ้าฟังทั่วทีปทั่วแดนแต่ว่า rice stick เพิ่นเอิ้นนะจ๊ะนี่ซองนี่สูตรนี่ยี่ห้อนี่แซ่บเหนียวนุ่มเส้นไม่ขาดเห็นบ่ โฆษณาให้หมู่เพิ่นโฆษณาไปโลดนะจ๊ะเนาะ โฆษณาเพิ่นสิได้ขายดีๆเห็นบ่ เห็นบ่ซอยกันไปเห็นบ่จ๊ะ เดี๋ยวจะเธอ กาแฟพ่อใหญ่ลืมอ่างกาแฟลืมได้ไงเนี่ยกาแฟที่อินวันเนาะ น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามมือแรงฟันหวานบ่ ใช่ละอันนี้ซื้ออย่างนี้เสียกันหนาวพ่อใหญ่ดอกนี่เสียกันหนาวพ่อใหญ่ใส่ XL ไซส์ XL บ่ตะกี้เพิ่นใส่ XXL เด้นี่เพิ่นไปออกกำลังกายแหมเพิ่นจอยลงมากเลยมาซื้อ XL เห็นบ่ ว่าพ่อใหญ่เก่งบ่เพิ่นจอยลงแล้วซื้อ XL แล้วสมัยก่อนนี่ใส่ XXL แหม ไม่ได้อีหยังมาเนี่ย ได้อะไรมาเนี่ย ได้อะไรมาเนี่ยอีโค้ก นี่โซดา อุ้ยแม่จ๋าโซดา แล้วก็น้ำส้มน้ำนางเอกน้ำนางเอก น้ำนางเอกน้องแตงไทยว่าถ้าเป็นน้ำนางเอกมันก็ต้องเป็นน้ำส้มปั่นสิแม่ว่าซั่นมันบ่แม่นน้ำแฟนตาสไปร์อหย่างของเจ้าเด้ นี่เห็นบ่มันเป็นน้ำส้มปั่นนี่แม่น้ำนางเอกก็สั่นก็เป็นเคิงนางเอกกันเนาะจ้ะเนาะเป็นนางเอกแน่นางร้ายแน่เนาะจ้ะเนาะเห็นบ่ยังสมฐานะ เห็นบ่ ใจฟ้าบันดาลให้เธอเป็นคู่ของพี่ น้ำใจเธอช่างดี พี่จะบอกน้องได้ เธอทั้งสองเปรียบเหมือนดังดวงดารา ควรแล้วที่เกี่ยวกิ่งฟ้าอย่าโน้มลงมาจะมองไม่ แม่นบ่จ้ะ <laughs> แม่นบ่ อันนี้เป็นอันพลาสเตอร์พันแผลดอกนี่พลาสเตอร์พันแผล กับ มาม่าน้องแตงไทย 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 เอาขึ้นไปตรงนี้เลยนะคะ จับโน่นเลย ตกลงมาใส่หัวแตก นี่เป็นนี่ผู้ใดอยากผู้จบผู้งามหรือผู้ใดอยากแบบผู้สวยผู้งามผู้ดีผู้จบผู้งามคือยายชมพู่ให้ใส่ยี่ห้อนี้เห็นปะเห็นปะ เห็นปะ มาจ้ะ <laughs> อย่าเสียข่อยได้จ้ะข่อยใส่มาเป็น10 ปีแล้วข่อยยังกะอยู่จังสี่อยู่เห็นเนาะกะอยู่จังสี่คือเก่าเงียบหลาย นี่บักส้มเขียวหวาน อันนี้บักส้มเขียวหวานบักส้มเกียงบ้านเฮาไหม เห็นปะ ส้มเกียงบ้านเฮาไหมเห็นปะ งามงามเลย เนี่ยมันมีกา เนี่ยเห็นปะมันสิเป็นอีหยังนี่กาออสเตรเลียไหมจ้ะเห็นปะอันนี้กามันหลุดนี่กาบ่มีแล้วกามันหลุด กามันหลุดเหลือแต่อีแห้ง เห็นปะพวกเจ้าหูจักปะกาหลุดเหลือแต่อีแห้ง นะสุดยอดเลย หน่วยใหญ่เนาะหวานแกะกินแล้วก่อนสิซื้อว่าเพิ่นสิมีให้ทดลองไงเพิ่นสิมี บ่ใส่ตู้ไปเลย ใส่ตู้ไปเลยนะ ค่ะ จ้าพี่น้อง เดี๋ยวเท่ๆเห็นบ่อันนี้ซื้ออย่างซื้อบักพริกตัวนี้ บักพริกบักพริก บักพริกน้อยบักใหญ่หนึ่งบักพริกข่อยอยู่สวนหมดแล้วปีนี้บักพริกข่อยตายเหลืออยู่ต้นเดียวนี่ปะ ข่อยซื้อพริกหน่วยใหญ่มาเห็นปะหมดแล้วพริกข่อย ไม่ได้ตากแห้งปีนี้ ปีนี้บักพริกข่อยตายหมดแล้วค่อยไม่ปลูกอีกแล้วพ่อใหญ่ไม่ให้ปลูกข่อยก็จะใส่ช่องฟิตไว้นะคะ ใส่ช่องฟิตไว้เห็นปะ ซื้ออหย่างมานี่บักทั่ว บักทั่วบักทั่วฝักยาวเห็นปะ งามปะ ไปร้านเอเชีย เมื่อ500กว่าดอลลาร์จ้ะจักบินไปใส่บุพ่ออยู่บินเดียว พ่ออยู่บินเดียวแต่บินบรรลือฤทธิ์บินเอกพันธ์ไปใส่บุอันนี้ก็เป็นอันอิหยังก็ล่ะ เกิดอีหยังเนาะนี่ถั่วลันเตาอ่ะ ถั่วลันเตาเมื่อไว้กินกินดิบจ้ะจ้ะข่อยมาแล้วก็อันนี้เขาเอิ้นกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบเสียงไก่ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่กะเลียบไปทุยดินทำมาหากินตามภาษาไก่เอ่ยเจี๊ยบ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 นี่กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบบ่เอามาไว้หนึ่งปลาเอามาไว้อันนั้นเอามาไว้อันนี้เอามาไว้กินน่ะนะจ๊ะก็สิไปไว้ใส่ ตู้เย็นข้างหลังเอาดอกจัน เดี๋ยวค่อยมาแป๊บนึงเนาะ น้องเอ๋ยฟังพี่รักกันมา5 ปี คนดีไม่เห็นใจ โกรธ เคือง น้องเอ๋ย ด้วยเรื่อง อันใด พูดแล้วพี่น้อง <laughs> เสียงอ้อยเสียงหวาน <laughs> เสียงเป็นตะเตตกเทียงหน้าดีเนาะพี่น้องเนาะบ่ <laughs> นี่ซื้ออย่างบ้านนี่โอ้นี่บินเอเชียตัวนี้บินร้านเอเชีย บินร้านเอเชีย บินร้านเอเชียที่ค่อยไปซื้อ อ๋อเห็นปะนี่เห็นปะบินร้านเอเชียนี่41ดอลลาร์8เซนต์ ร้านเอเชียได้หน่อยๆนึงเห็นปะต้องผักนั่นนะจ๊ะมันมีสองร้านนี่แล้วก็อีกร้านนี้ไปซื้อไอ้ อันนี้มันเป็นร้านอันที่เขาไปซื้อพวก ซอสดอกจ้ะแต่ว่าร้านที่ไปซื้อผักจักบินอยู่ใส่ อันนี้ร้านไปซื้อซอสซอสหอยนางรมแล้วก็ไปซื้ออัน อย่างเนาะบ้านนี้เขาเอิ้นเกล็ดหิมะบ่ บ่ เนาะเกล็ดหิมะหรือเกล็ดงูบ่ฮู้บ่แล้วแต่เธอ เอาสิเอาโยนขึ้นนี่แป้งเกล็ดหิมะบ่ ตกลงมาที่หัวอีกสักนิด มันสิตกลงมาเลยเห็นบ่ เกิดมาเตี้ย เกิดมาเตี้ยมอตอมันบ่ <laughs> บะขามขอเดียว เกิดมาเตี้ยบะขามขอเดียวโอ๊ยเตี้ยโตดเหม็นเตี้ยบ่พอโตดเหม็นอีกต่างหาก เป็นเพราะซ้ำได้ ใส่ไว้ใส่นอบาททีนี้ จะไว้ไหนดี จะทำยังไงดีเนาะให้เธอบอกรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ ให้เธอมาเป็นเพื่อนข้างบ้าน จะทำยังไงดีนะ ให้เธอมาเป็นเพื่อนข้างบ้าน บอกรักฉันที ชาตินี้ฉันจะมีแฟนไหมเนาะเห็นปะ <laughs> ลองมาได้พี่น้องจำสูตรมาได้ คิดฮอดตอนเป็นอายุสาว15เด้เป็นรำวงอยู่บ้านเนาะบ้านกันเลี้ยงเนาะเพิ่นมีรำวงเนาะเนาะ เพิ่นมีรำวงนี่พากันเป็นรำวงบ่มีครูนำเพิ่นเด้จ้ะหมู่เพิ่นมีครูหมดเป็นรำวงบ้านกันเลี้ยงสมัยก่อนอายุ14 15ปีเห็นว่าเป็นสาวสำน้อยขึ้นไหมแม่น่ะหมู่เพิ่นรำวงหมู่เพิ่นมีครูกันหมดเจ้าของเต้นผู้เดียวเต้นในดอกเต้นผู้เดียวไหมจ้ะแต่เหลียโตนยังว่าโอ้ยหงึดหลาย เนี่ยก็คือมวนคือเขาเต้นผู้เดียวก็ได้ ผู้หายหลายแม่หาแฟนบ่ได้ หงึดหลาย เกิดมาเป็นคนผู้ให้คนผู้ให้ยังอายจะทำยังไงดี แม่นบ่จ้ะ <laughs> ซื้อกางเกงมากเห็นบ่กางเกงอันนี้ข่อย อันนี้กางเกงพ่อใหญ่ดอกจ้ะกางเกงไปยิมพ่อใหญ่นี่เห็นบ่เห็นชัดบ่อันนี้กางเกงข่อย นี่กางเกงข่อย เกงไปยิมข่อยข่อยผู้น้อยก็ซื้อตัวน้อยข่อยใส่ไซส์ S เพราะว่าข่อยผู้น้อยไงไซส์ S นะคะไซส์ S 12มาไปไว้ก่อนเดี๋ยวเจ้าสิมันลักเอา